มาแล้ว
โอ้ใหญ่ๆครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ว้าว โอ้สวยงาม
ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วตัวนี้
สวยงาม สวยงาม เอ้า ชิบหายแล้ว
ขาด
เรียบร้อยครับ ขาดครับ เอ้าแหวน
อะไร
แหวนพี่หลุด
ฮะอะไร
แหวนหลุด
สวัสดีครับเจอกับผมเลยครับปีเตอร์แพน วันนี้เรามาตกปลา อี พี สองกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันที่ข้างล่องเรือที่ข้างๆวัดพระใหญ่นะครับ วันนี้จะเป็นงานตีเหยื่อปลอมโดยตรง เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ สาย พี อี ที่เราใช้ก็เป็น พี อี หนึ่งนะครับ
วันนี้เราจะตกอะไรครับแฟน
อ่าเป็นปลาเก๋าครับผม
จากที่อกหักมาจาก อี พี หนึ่งนะครับ จากอี
ทีนี้
พี ที่แล้วเราได้มาเยอะมาก ใครอยากรู้ว่าเราได้เยอะแค่ไหนต้องกลับไปดูนะครับ
ทีนี้เรามาขอมาแก้ตัวนะครับ คันนี้ก็จะเป็น คันตกหมึกนะครับ อาศัยว่าเป็นคันยาวแล้วก็เบสอ่อนๆอาศัยว่าให้ ตีเหยื่อเบาได้ไกลครับผม
เออ โล่ง เสียงเรือ อันนี้จะเป็นเหยื่ออะไรเหยื่อปลอมเหมือนกัน
เหยื่อที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเหยื่อปัก มีลิ้น เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น เหยื่อ ดำตื้น
อ๋อ ดำตื้นนี่มัน คืออะไรวะ
ก็คือเป็นเหยื่อที่ลิ้นสั้นนะครับก็คือ ดำตกในน้ำที่มี น้ำมันตื้นๆ เพื่อป้องกันเบ็ดติดหินนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นแบบ ลิ้นยาวเหยื่อปักมินนาวลิ้นยาวนะครับตัวนี้ก็ใช้ตกน้ำลึกหน่อย แต่ถ้าน้ำตื้นก็ใช้ตกไม่ได้นะครับเพราะว่าเหยื่อเกี่ยวหินบ่อย
อ๋อ
โอเคครับผม อ่าตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมตกนี้เราไปติดตามชมผลงานกันได้เลยครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
ที่เราตกก็จะเป็นแนวหิน แนวหินแนวปะการังปลามันก็จะอยู่ตามโพรงนะครับ เราต้องตีสุ่มไปเรื่อยๆตามปากอ่าวพวกนี้ก็จะเป็นโพรงของปลาเก๋า
เราจะเดินไปทางไหนกันก่อนครับ ตรงไปเลยเหรอ อุ้ย เอ้า ชิบหายแล้ว
ครับ
เรียบร้อยครับ ขาดครับ ทุกวันเลย ทีนี้จะไปยังไงเอ่ย
ผมลองตีด้วยแบบนี้ก่อน
อุ้ย
ข้างบนนะ
โอ้ย
พูดถึงตอนผม หาปลาก็ใส่ตีนเปล่าด้วย
อะไรนะ
ตอนผมหาปลาคืนก็ใส่ตีนเปล่า ต้องเดินดู
เฮ้ย ได้อยู่เป็นทราย รอชมนะครับว่าวันนี้เราจะแห้วกันอีกหรือเปล่า อี พี สองนะฮะ
แต่วันนี้เราเปลี่ยนหมายนะครับ มาอยู่แถวปลายแหลม
เห็นอยู่ใกล้ๆวัดพระใหญ่นะครับ ที่ไกลๆที่เป็น เอ่อองค์พระพุทธรูปนี่จะเป็นวัด พระใหญ่ วัดชื่อดังของเกาะสมุยนะครับ
แต่ก็ไม่ใช่เขตอภัยทานนะครับตรงนี้ยังเป็น
ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเขตที่สามารถตกปลาได้
อ่ายังประมงเขาก็ยังหาประมงพื้นบ้านเขายังวางอวนล้อมอวนกันปกตินะครับ ตรงนี้
โอ้
ยังหาปลาได้อยู่
แพนครับทรายนี้มันจะดูดพี่ไหมครับ
ไม่ไม่ดูดครับไม่ดูด
เอา ลึกว่ะ
ใส่กระเป๋าอะ กระเป๋ากันน้ำไหม
ยืนบนหินนะวะ
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยแพนแพนดูดดูด โอ้ย โอ้ย
รองเท้าเหรอ กระเป๋ากันน้ำไหมพี่
ฮะ
กระเป๋า
กัน แม่งขิด
ปลาลากเข้าหินอยู่ตรงนี้น่าจะตัวใหญ่
เอาชิบหายแล้วน้ำเข้ากระเป๋า
อ่า
นะได้ไหม
ผมจะเอาออกมานะ
โอเค
พี่รออยู่นี่นะ
โอเค
นี่ ปลาอยู่ข้างหน้านี่ เมื่อกี้ กินต่อหน้าพอดี
เอ้าแพน
ฮะ อะไร
แหวนพี่หลุด
ฮะ อะไร
แหวนหลุด
เอาหลุดแน่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อยู่นี่ก่อน
ไม่แต่เรื่อง
ตรงนี้ ที่ตรงนี้ผมคำหาแหวนก็เจอตัวหนึ่ง
อ๋ออยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตัวบินไหมเครื่องบินขอเครื่องบินนะ
เอ้ย เราก็ต้องไม่แห้วนะครับ อี พี นี้ต้อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง เราต้องได้ปลาเยอะแน่ๆ
เออมาติดตามครับวันนี้ ป่านี้พอมีตัว การตกปลาเก๋าชายฝั่งใช้เหยื่อปลอมต้องขยันตีนิดนึงครับ
อ๋อ
คือเราต้องตีสุ่มไปเรื่อยจนโดนที่อยู่ของปลา พอเหยื่อผ่านหน้าปุ๊บมันก็จะขึ้นฮุก กินเหยื่อทันทีครับ
อ๋อเหมือนกับมันอยู่ใต้ซอกหินอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าปลาเก๋ามันจะอยู่ในโพหิน บางทีมันกินปุ๊บมันก็ลากเหยื่อเราเข้าหินเลย เราก็ต้องไปงัดออกมา
อืม
ตัวนี้เป็นปลาล่าเหยื่อฟันก็ค่อนข้างที่จะคมครับต้องระวังนิดนึง
อืม เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัว เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอ
ตีไปเรื่อยๆก่อนครับถ้า
ตีไปเรื่อยๆ
ถ้ามันมีตัวจับแล้วค่อยถ่ายให้ชมนะครับ
ปีเตอร์แพนครับ ผู้ดำเนินรายการพระเอกของรายการเรา
วันนี้ก็เจอกันเหมือนเคยครับผม
แต่ก็ ติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เราก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเหยื่อใหม่มาทดลองครับ ตอนนี้สั่งซื้อเหยื่อไปอยู่ครับ เดี๋ยวรอ
มาลุ้นกันว่าจะเป็นเหยื่ออะไรครับ
อ่าเดี๋ยวรอคนส่งมาส่งครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ชมอีกที
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรีวิวด้วย
ครับผม นี่เราสั่งมาสิบตัวครับ ใช้กันยาวๆเลย แต่ละพื้นที่แต่ละนี้ก็ใช้เหยื่อไม่เหมือนกันครับ เหยื่อ ประเภทเหยื่อก็ลิ้นสั้นลิ้นยาวไม่เหมือนกันสีด้วย แต่ละที่มันก็ค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงเราก็ต้องมีเหยื่อไว้เยอะๆ เพื่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่า หมายแต่ละหมายมันกินเหยื่อแบบไหน เราต้องอาศัยแบบว่าเปลี่ยนแล้วก็ตีไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ฮะ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว อ่ากำลังมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่แห้วครับ
หนึ่ง
ไม่แห้วครับ บอกเลยวันนี้ไม่แห้วครับ
หนึ่งแต้มนะครับ
ไม่แห้วครับผม
ใช้ไม่ใหญ่มากแต่ก็ เดี๋ยวเอาไปรวมกันก่อนนะครับ
เดี๋ยว
พอได้ทำกับข้าว
ใช่
ยุคโควิดแบบนี้ก็ถ้า
ต้อง
แบ่งเบาภาระได้ก็ก็ดีครับ เราเก็บไปก่อนนะครับ
อ่า ไม่แห้วครับ
เพิ่มมา
วันนี้เราจะคงจะได้สิบโลนะครับ เดี๋ยวรอชมกันดูต่อนะครับ ว่าเราจะได้สักกี่ตัว
อ่ามันสองแต้มนะครับวันนี้ รอดให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีพีสองแล้วนะครับ อี พี สอง สองตัวหรือเปล่า วันนี้จะสองตัวหรือเปล่า หรือจะมีมากกว่านี้
เดี๋ยวต้องมาชม
ต้องรอชมครับ รอชมครับ ติดตามมันต่อไปนะครับ
อ่าดูนะตัวนี้ตัวนี้น่าจะไซส์สวยโอ้ลอกวิ่งนะ
คันเบ็ดงอเลยครับ
ดูดูคันนะดูปลายคัน
คันงอเลยครับ
เราอาศัยคันเวทอ่อนเพื่องัดมันๆครับ เพราะปลาตัวไม่ใหญ่มากปลาเก๋า เราก็อาศัยเป็นคันเล็ก
มาแล้วมาแล้ว
ๆมาแล้วตัวนี้ไซส์สวยไซส์สวยใหญ่กว่าเมื่อกี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้
เอาแล้ว
โอ้ใหญ่ๆครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ว้าว โอ้สวยงาม
ตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วตัวนี้
สวยงาม สวยงาม ไอ้นี่ปลาเก๋าตุ๊กแกเหมือนกันใช่ไหมครับแพน
ใช่ครับใช่
อืม
งานชายฝั่งที่เราเล่นส่วนมากจะเป็นปลาเก๋าตุ๊กแกปลาชนิดนี้ครับแต่ไม่ค่อยมีปลาอื่นที่กิน อ่าเหยื่อที่เราใช้นะครับ เป็นเหยื่อปักมินนาวดำตื้น หมายนี้จะใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ เคย test มาแล้ว เหยื่อตัวอื่นไม่ค่อยกินครับ
แจ๋วแจ๋ว
สามแต้มนะวันนี้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สิบโลครับวันนี้สิบโล แน่นอน
เดี๋ยวมาติดตามชมตัวต่อไปครับผม
จะมีตัวต่อไปหรือเปล่าครับ
เผื่อมีให้เห็นอีก เฮ้ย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 
ดวงอาทิตย์ก็สวยมากนะครับวันนี้
เราวันนี้ตกปลาเชิงธรรมชาตินะครับ ชมวิวสวยๆของเกาะสมุยไปด้วย
ในนี้เป็น จุดเด่นของรายการเราเลยก็ว่าได้นะครับ เรา ตกปลาวิวสวยครับ สโลแกนของรายการเรา ตกปลาเก๋า วิวโคตรสวย
มาอีกตัวแล้วนะครับปลาเก๋า
ว้า
แต่ว่า
ว โอ้ยตัว
ไซส์เล็ก
กระจิ๋วไปหน่อยแต่เนื้อน่าจะแน่นน่าดู
ใหญ่กว่าเหยื่อนิดนึงครับ เดี๋ยวตัวนี้คงคิดว่าปล่อยครับผม มันตัวเล็กเกินไป
อืมปล่อยเลยดีกว่า
เดี๋ยวให้มันโตแล้วเราค่อยมาตกใหม่
ค่อยมาเอาใหม่
ดูแล้วมันใหญ่กว่าเหยื่อเรานิดเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เรามาสรุปท้ายคลิปของเราของ อี พี นี้
อีพีที่สอง
สรุปผลงานได้มาสามตัว
เน้นๆเลยนะครับ
อ่า ไซส์ใหญ่สอง ไซส์เล็กตัวหนึ่ง เป็นปลาเก๋าตุ๊กแกทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวเล็กนี้เราก็คงต้องปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาแค่ตัวใหญ่ไปทำกินวันนี้ ส่วน อี พี ต่อไปเราก็เดี๋ยวพาไปชม วิวหาดละไมของเกาะสมุยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test เหยื่อด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่ช่วยกด subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려.
We die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.